สวัสดีครับ
5 4 3 2ไปเนาะอ่ะ
ครับ
ครับเดี๋ยวจะบินเลยเสร็จจากงานนี้จะบินเลยใช่ไหมลูกไป fan meet
เดี๋ยวไปอีกงานหนึ่งก่อนครับ
อ่ะ
แล้วก็ค่อยบินคืนนี้ครับ
ครับ ไปที่ประเทศ
ญี่ปุ่นครับผม รอบนี้ไปงานเหมือนเป็นงาน
อ๋อ
summer ของทางประเทศบ้านเขาครับ
ครับอืม ดังนี้ไปแล้วมีความพิเศษอะไรยังไงไหมครับ
ก็จะมีความอะไรดี
ความ
เอาความน่ารักสดใสไปฝากพี่ๆเขาแล้วกันครับ
อ๋อ
ให้เหมาะกับ summer ของประเทศบ้านเขาครับผม
เออ
อันนี้ไปญี่ปุ่นในแบบว่าปีนี้ไปบ่อยเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
ไปบ่อยเนาะ
โห อันนี้รอบที่ สี่น่าจะสี่ได้แล้วครับผม
มีการอัปเดตภาษาอย่างตอนนี้
บ่อยมาก อะไรนะครับ
อัปเดตภาษาของเราหรือยัง
รับเป็นภาษา
อัปเดตภาษา
เออ
ก็เหมือนเดิมครับ <laughs> เราก็พอสนทนาพูดได้บางคำอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็แบบคำอย่างเช่นฝันดีอะไรอย่างเงี้ยไว้เจอกันใหม่อะไรอย่างเงี้ยครับผม
<laughs> เหมือนเดิมคือ อืมอย่างไปบ่อยแฟนคลับที่นู่นก็คือยังแบบแน่น support อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมก็ยังให้การ support ดีเหมือนเดิมครับผมพี่ๆแฟนคลับน่ารักมากครับ
เออการไปแต่ละครั้งมันต้องเปลี่ยนมันต้องอะไรไหมโชว์หรืออะไรเงี้ยที่เอาใจเซอร์ไพรส์เขา
ก็อาจจะมีเพลงใหม่ๆหรือว่าเพลงที่แบบพี่ๆเขาอยากฟังอะไรอย่างเงี้ยครับผมที่เรานำไปร้องให้พี่ๆเขาฟังกัน
อืม
ก็
อย่างรอบนี้ล่ะรอบนี้ก็มีเพลงเหมือนเดิมที่
ใช่ครับรอบนี้ก็จะมีเพลงพิเศษแล้วกันใช้คำว่าเพลงพิเศษที่แบบเราร้องในงานนี้คิดว่าพี่ๆเขาน่าจะชอบกันครับผม
อืมอย่างพอแบบเสร็จงานเสร็จอะไรเรามีโอกาสได้เที่ยวได้อะไรอย่างงี้ด้วยไหมครับที่เออ
ถ้าอย่างทริปนี้ก็อาจจะมีแวะไปบ้างนิดหน่อยครับผมเพราะว่าหลังจากเราเสร็จงาน fan meet แล้วเนี่ยเราก็ยังจะพอมีเวลาว่างอยู่ ใช่ครับก็อาจจะแวะไป
ส่วนมากไปที่ไหนที่เราชอบที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ย
ก็ไปช้อปปิ้งทั่วไปนั่นแหละครับผมที่เขาเรียกว่าอะไรนะ
ว่า
โอโมเตะซันโดะเหรอครับนั่นแหละครับผมก็จะเป็นแหล่งช้อปปิ้งที่แบบเราไปค่อนข้างบ่อย
อืม หนักไหมเวลาช็อปแต่ละครั้ง
โอ้ไม่หนักครับผมเอาจริงๆผมไปผมก็แบบซื้อแค่แบบของที่ชอบจริงๆถ้าเกิดแบบไปดูแล้วแบบไม่ชอบแล้วไม่ได้ซื้อก็มีครับผม
มีเน้นอะไรพิเศษไหมครับ
เน้นอะไรพิเศษ
เน้นเราชอบที่เราชอบ
ไม่เน้นเลยครับผมเน้นของที่ชอบอย่างเดียวแล้วถ้าเกิดเดินไปแล้วเจอชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ไม่ซื้อครับ
อืม
ไม่ค่อยครับผมใช้ตังค์ไม่เก่งครับ
เก็บตังค์เก่งกว่า
<laughs> เก็บตังค์เหรอ
ใช่ครับใช่ครับส่วนใหญ่จะเป็นแม่เก็บด้วยครับ แม่เก็บเก่งครับ
มี plan จะซื้ออะไรหรืออะไรเป็นแบบอันนี้แบบโตหรืออะไรของเราแบบเป็นชิ้นเป็นอันยังไงไหมครับอ่ะ
ก็อาจจะมีมั้งครับแต่ยังไม่แน่ใจยังไม่ชัวร์ครับผม
อืมก็ plan ไว้
อืม ใช่ครับ
อ่ะอย่างละครดวงใจเทวพรหมถ่ายจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับผมก็ตอนนี้ก็ปิดกล้องไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปลายปีหน้าเอ๊ยไม่ใช่ปลายปีหน้าต้นปีหน้าต้นปีหน้าน่าจะได้ชมกันแล้วครับผม
อืม ของเราเป็นยังไงบรรยากาศการถ่ายทำการร่วมงาน
สนุกครับผมสนุกมากเพราะว่าพี่ๆทีมงานก็คือแบบเฮฮากันมากและแบบเพื่อนๆที่แบบเป็นนักแสดงในเรื่องเนี่ยเขาวัยใกล้เคียงกันด้วยเราก็เลยรู้สึกว่าเราสามารถ enjoy สนุกกับเขาได้ ครับผม
แล้วให้มาเมาส์ใครเป็นคนตัวตึงที่สุดในกอง
เออตัวตึงในกอง
ตัวตึง ในกอง
ตัวตึงเหรอครับเอาตัวสร้างสีสันแล้วกันครับผมตัวสร้างสีสันก็จะมีอยู่2คนมั้งครับก็จะมีน้องจีน่ากับสมิธครับผม2คนนี้เขาจะแบบค่อนข้างแบบชอบเล่นมุกเล่นอะไรเรื่อยเปื่อยของเขาครับผมก็สนุกดี
อ่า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 
แล้วเราทันมุก
เฮฮา
เราทันไหม
เขาไหมเราทันปะ
ใช่เราจะเป็นแบบสาย support เพื่อนครับ
อ่าคอยแบบตบมือ
ใช่เพื่อนเพื่อนเล่นอะไรมาถ้าเกิดแบบเราเงียบเงี้ยคนอื่นก็จะเงียบ
อ่า
เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องแบบคอยช่วยตบมุกเขาให้
อ่า
จะได้แบบฮาๆสนุกสนานกันครับผม
แล้วฝั่งคุณชายของเราล่ะพวกพี่กองทัพพี่พวกพี่อะไรอย่างเงี้ยเรายังไงเออในวงคุณชายเรา
อ๋อในวงคุณชายถ้าคุณชาย คนที่เฮฮามากที่สุดน่าจะเป็น ไมกี้มั้งครับ
โอ้
น้องไมกี้น้องไมกี้น่าจะเป็นแบบตัวตึงที่สุดในคุณชายแล้วครับ <chuckles>
เออ อย่างพวกรุ่นพี่ก็คือน้องพี่กองทัพพี่อะไรเขาก็ไปแบบ
ใช่ๆแบบคืออย่างพีคเนี่ยเขาจะเป็นมีความแบบนิ่งๆมีความแบบเป็นผู้ใหญ่นิดหนึ่งแต่คือจริงๆน้องน้องเขาเป็นน้องผมนะแต่เขาจะมีความแบบเป็นผู้ใหญ่มีความโตอยู่แต่ว่าน้องไมกี้เขาจะแบบตามวัยอะครับ
ทำไม
ใช่เฮฮาสนุกสนาน
เอออย่างแล้วของกลับล่ะ
ของผม
เออในกอง
ก็ปกติครับเฮฮากับทุกคนครับใครใครมาจอยด้วยเราก็จอยด้วยครับ
<laughs> เออ
แล้วกลัฟจะมีไปแจมในเรื่องอื่นๆแบบมากน้อยแค่ไหนอย่างเงี้ย
เออ
โอ้โฮไปเยอะเหมือนกันครับ
เยอะใช่ไหมคะ
ก็อย่าง มันพูดไม่ได้เนี่ยครับ
อ๋อ
เออพูดก็
spoil ไม่ได้
ปล่อย
spoil
ยัง
ใช่ก็มีแวะๆไปนั่นแหละครับผมก็จะได้เห็นหน้าหม่อมหลวงภูธเนศในทุกๆตอนของคุณชายดวงใจเทวพรหมเลยครับ
แวะไป
อืมกับแขกรับเชิญที่มาหลายคนก็แบบว้าวกันหมดเลยเนาะครับเออหลายหลายคนเลย
หมายถึงว้าว
เห็นแขกรับเชิญในเออพี่ๆนักแสดง
พี่ๆนักแสดงรุ่นใหญ่
อ๋อใช่ครับผมคือพี่ๆนักแสดงรับเชิญก็คือแบบเป็นรุ่นใหญ่
เออรุ่นใหญ่ อืม
รุ่นใหญ่กันหมดเลยซึ่งเราไม่เคยคิดมาก่อนด้วยว่าจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพี่ๆเขาแต่ว่าก็ได้มาร่วมงานก็พี่ๆทุกคนเก่งมากเลยครับ
นี้ได้รับการถ่ายทอดวิชาอะไรมาบ้างไหมคะ
ก็มีครับก็มีแบบแอบๆถามพี่เขามาว่าถ้าเกิดสมเรื่องแบบเรื่องการแสดงเรื่องแบบบทบาทในงานวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยผมก็มีแอบๆถามมาบ้างครับ
หลายคนแบบรอชมรอดูแล้วกับดวงใจเรามีอะไรอยากจะบอกฝากบอกแฟนคลับแฟนละครไหมครับ
ได้ครับก็ฝากติดตามละครเรื่องซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมด้วยนะครับผมลออจันทร์ตอนแรกนะครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันเพราะว่าจะเป็นแนวแบบ adventure โรแมนติกด้วยครับผมแล้วก็ครบรสแล้วกันเรียกว่าครบรสก็ยังไงก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ของกลัฟคือเป็นตอนแรกเลยใช่ไหมคะ
ตอนแรกเลยครับ
เลย
กดดันไหมความเป็นตอนแรกความเปิดตัวยิ่ง
เออ เปิดเลย
ถ้าพูดจริงๆก็แอบมีความกดดันอยู่เหมือนกันครับผมเพราะว่าเราเหมือนเป็น
ใหญ่ใด
อะไรมาลองสนามให้เพื่อนๆอีก4เรื่องก่อนอะไรเงี้ยครับรอดูกระแสตอบรับจากพี่ๆแฟนคลับยังไงก็ฝากทุกคนเอ็นดูซีรีส์ชุดดวงใจเทวพรหมนี้ด้วยนะครับ
อ่านะโอเคนะคะ
โอเคขอบคุณครับ
ได้ข่าวว่าติดหนึ่งใน10นักแสดงหนุ่มเอ้ยนักแสดงชายที่บอกว่าหล่อในสายตาชาวต่างชาติเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับ โอ้ เหรอครับ ก็
เขินไหม
เห็นต่างไหมคะหรือว่า
ก็เขิน
ด้วย
ก็ขอบคุณแล้วกันครับเอาว่า
เห็นด้วย
พี่เห็นด้วย
ขอบคุณแล้วกันครับผม ก็ขอบคุณ
ชอบ
ทุกๆคนมากๆเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่เอ็นดูตัวผมนะครับผมยังไงก็ จะ พัฒนาตัวเองต่อไปแล้วกันครับผมยังไงก็ฝากติดตามผลงานต่อๆไปด้วยแล้วก็ขอบคุณนะครับผม
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ